สถานการณ์จริงเลยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องช่องช่างปัญญาพาทำทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ มาส่งรถคุณลูกค้าสตึกนะครับ พอดีเพิ่นว่าให้รีวิวรถเก๋งให้เพิ่นนำแน่ครับเผื่อมีผู้ใดมักนะครับ เป็น อ่านิสสันซันนี่นะครับ มือมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับรถเก๋เพิ่นนี่ครับ นี่คือรีวิวตามสภาพนะครับบ่บ่ได้ล้างได้หยังนะครับนี่ครับ มีมีฝุ่นเกาะนะครับถ้าเบิ่งนะครับ บ่ได้ล้างได้ขัดถ้าแม่นล้างนี่ก็สิไม่ใสวับเลยนะครับ นี่รีวิวตามสภาพอยู่นะครับ นี่นะครับ นะครับรอบๆคันก็จะประมาณนี้นะครับรถสวยรถดีรถเดิมอยู่นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับเครื่องเงียบๆนิ่มๆแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ
โอ้
ขนาดอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆซ้ำนี่ก็ยังเย็นเลยนะครับ
แอร์เย็นด้วยคันนี้
แบบงามเลยครับสวย โอ้ยบ่เคยมีรถเก๋งบ่แม่นบ่แม่นสิได้รถเก๋งไปใส่บ่เนาะคืองามคักแท้เนาะเฮ้อ ว่าแม่นรถคุณหญิงคนใดนี่ครับแบบงามแฮง
แต่มันบ่ได้ล้างเกลือบ่ได้
รถบ่ได้ล้างได้ขัดนะครับนี่ครับ เป็นเป็นปีใดก็ถึงขับตัวนี้เจ
เอ๊ะเขาก็ต้องเบิ่งอันเขาก็ลืม
<laughs> มือเดียวป้ายแดงมันก็หลงแน่เนาะมันหลายปีเนาะ
แม่น
เอาครับเครื่องเงียบๆนิ่มๆนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ รถก็ บ่ได้ใส่ได้ซ่อมอิหยังนะครับซื้อไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวครับพี่น้อง โอ้ยรถงามขนาด ศูนย์หกหนึ่งสองแปดหนึ่งสองห้าเก้าสี่นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ให้เจเพิ่น พิจารณานะครับโอ้ยรถงามแห้งเลยครับพี่น้อง นิ่มๆเลยนะครับ รถงามรถสะอาดนะครับ อากาศรถมือเดียวป้ายแดงโอ้ยแอร์เย็นแอร์หนาวเลยนะครับพี่น้อง อ้าวรถคุณหนูรถผู้ดีเพิ่นนะครับผู้ใดหาใส่งานนะครับ นิสสันซันนี่นะครับ อืม สนใจก็ติดต่อสอบถามมาเลยนะครับรถอยู่ อำเภอสตึกนะครับแต่ว่าผู้ผมรีวิวนี่อยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อกะศูนย์หกหนึ่งสองแปดหนึ่งสองห้าเก้าสี่ ติดต่อผมมาเดี๋ยวผมจะให้เบอร์เจ้าของเพิ่นนะครับ นะครับรถรถบ่ได้ล้างในคัสนะครับ มือเดียวป้ายแดงแท้ศูนย์เลยนะครับ
ไอ้รถมันจอดทิ้งไว้
อืม เครื่องนิ่มๆเลยได้พี่น้องบ่บ่ได้ยินเสียงเลย
อันนี้ให้เด้อ
ติด ติดเครื่องอยู่ได้นี่ครับ อ๋อ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ นะครับ <laughs> ขอบคุณครับเจ้ ครับมามาส่งรถเพิ่นนะครับ มาส่งขั้นพูนแหละครับวันนี้ก็พอดี ก็นี่แหละครับมาจอดอยู่หุ่มขี้เหล็กหน้าบ้านนะครับคันนี้ก็ขายคือกันนะครับบ่แม่นขายแต่คันของเพิ่นเด้ คันนี้ก็ขายคือกันครับรถเดิมสีแท้นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบแอร์แอร์หนาวคือกันครับ ภาษีกะ <laughs> ภาษีก็บ่ขาดครับ ครับใส่งานอยู่นี่นะครับ เครื่องงามคือกันครับ เป็นมังกรปี สี่สิบ นะครับ สีเดิมแท้โรงงาน รายละเอียดเพิ่มเติมผมลงไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็พอดีมารีวิวรถเจเพิ่นก็เลยต่อให้เบิ่งเลยนะครับ อ่าครับ อ่าก็มื้อนี้ก็มารีวิวส่งรถที่อำเภอสตึกเพิ่นนะครับ ก็เลยรีวิวคันนี้ต่อให้ชมนะครับ มังกรปี สี่สิบ อ่าพวงมาลัย power แอร์หนาวนะครับ ภาษีบ่ขาด เอกสารครบเล่มโอนนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับเจเพิ่นผมก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ ที่ อุปการะทางช่องนะครับต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดีนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับหากว่าสนใจรถคันไหนว่าจะเป็นรถเก๋งเพิ่นหรือว่ารถกระบะผมหรือมอเตอร์ไซค์นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณเจตายหลายๆแล้วก็ เฮียนะครับ โอกาสหน้าพาใหม่บางเทื่อมาคันไหนสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามไปทางช่องกับทางเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ ได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม